จีโน่ เสี่ยคนใหม่ เตรียมจะนั่งกาตาร์แอร์เวย์ฟรีแถมเงินอีกปีละเจ็ดร้อยล้านอันนี้เป็นข่าว เป็นข่าว ก็เลยต้องมาถามน้องจีโน่สักหน่อย สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
เจ็ดร้อยล้านเลยเหรอ
เอ้ยอันนี้กาตาร์เหรอคะ
เออ
fake news ค่ะ จริง
อุตส่าห์ดีใจไปแทนแล้ว
<laughs> ทุกคนมายินดีหมดอ้าวโหถ้าหนูขนาดนั้น
ฮะ
<laughs> ถ้าหนูขนาดนั้นหนูอาจจะ ไม่ขนาดนั้นค่ะ
มันเป็นยังไงมันเป็นไงไม่จริงไม่จริงเหรอ
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงณตรงนี้ว่าไม่จริงค่ะ
เอ่อข่าวนี้ก็คือว่าข้อตกลงสปอนเซอร์ครั้งประวัติศาสตร์จีโน่ นักกอล์ฟดาวรุ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี รวมถึงตั๋วเครื่องบินชั้น Business Class ฟรี
โอ้โหสบาย
สำหรับการแข่งขันและเงินรางวัลทั้งหมดรวมกับเงินอีกปี รายปีมูลค่า ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่จริงเหรอ
ไม่จริงค่ะ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นหนูนั่งไปเที่ยวไหนสบายเลย หนูก็อยากให้เป็นฝันค่ะ ฝันว่าให้เป็นจริง
มีคุยบ้างไหม
มีคุยกับสายการบินค่ะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ
อืม ไม่ใช่กาตาร์
อาจกาตาร์อาจจะมีเคย แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่มี drill อะไร
คือยังไม่ตกลง
ยังไม่ได้มี drill อันนั้นก็ไม่ถึงขนาดมีก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ <laughs> ไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึงค่ะ
เอาไอ้เราก็แสดงความยินดี
หาเองให้ถึง เขาบอกให้ไปหาเอง
เออไอเนี่ยชอบหาเองให้ถึง
หาเองให้ถึง
หมายถึงแล้วก็ใช้ฝีไม้ฝีมือเรานี่แหละ
ถูกหาเองให้ถึง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น อ่าเอาเป็นว่ามีหลาย สายการบินหรือธุรกิจก็แล้วแต่มันเป็นปกติของนักกีฬาอาชีพ
ใช่
ซึ่งจะมีสปอนเซอร์ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่ยังไม่มีข้อตกลงใดๆแบบนี้
ไม่มีค่ะ
และคิดว่าคงไม่มีขนาดนี้ใช่ไหม
คิดว่าคงก็ไม่มีขนาดนี้ใช่ค่ะ
เจ็ดร้อยล้านคิดไว้ไหมจะทำอะไรอุ้ยก็ไม่มีนี่
มันตอนนี้มันยังไม่มีอะค่ะ มันก็เลยไม่ได้คิด
<laughs> อ้าว อ้าวพี่ถามต่อ ไหนไหนมา ได้ติดตามมาตลอดเลยเพิ่งล่าสุดนี่ยังไง
ซี เอ็ม อี ใช่ไหมคะ
อืมได้มาอีกแล้ว
ได้มาอีกแล้ว ก็มานั่งตรงนี้ก็เลยได้สองปี ได้มานั่งที่นี่สองปีเพราะรายการนี้นะ
ฮะ
รายการ ซี เอ็ม อี
เหรอ เออแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่หลังจากที่ อ่าครั้งนั้นก็ไปได้ครั้งประวัติศาสตร์ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คว้าเงินรางวัลสูงสุดเลยเป็นสถิติ
ใช่ค่ะ
ที่มาคุยกับพี่ที่มาคุยกับอาตรงเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นยังไงอีกเล่าให้ฟังซิอัปเดตชีวิตให้ฟังหน่อยไหนๆมา
<laughs> ก็ดีค่ะ หลังจากนั้นก็
เอาไปทำอะไรกันมาบ้าง
เอ่อ ครบหนึ่งปีพอดี <laughs> มาที่นี่ก็ครบหนึ่งปีพอดีก็
อืมอืม เออไปทำอะไรกันมาบ้าง
เหมือนเดิมค่ะ ตีกอล์ฟหลังหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินตีกอล์ฟเหมือนเดิม
อืม ตีกอล์ฟเนี่ยนะ
ใช่
เออ
เอาก็เวลาจบแล้วหลังสู้ฟ้าอะค่ะหน้าสู้ดินแล้วก็ตีกอล์ฟเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
ขุดดินเหมือนเดิม
ใช่
มาเวลาหนึ่งปีค่ะ มาถึงวันนี้
<coughs> หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
ใช่ค่ะ
เอ่อก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่เราจะคว้าครั้งประวัติศาสตร์เงินรางวัลสูงสุดในปีนั้นที่มาคุยกันวันนั้นกับอา
ค่ะ
อ่าก่อนหน้าเราบอกหมายมันก็ที่สองที่สองที่สองอยู่อย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นมันเหมือนปลดล็อก แล้วปลดล็อกทีนึงก็ตุ้มเลย ไม่เกิดอะไรขึ้นมาใช่ไหมในรอบปีที่ผ่านมา
ก็มีก็ปีนี้ก็ก็ดีขึ้นค่ะปีนี้สตาร์ทที่ซาอุดิเอ่อก็ก็ได้แชมป์
อืม
แล้วก็ได้แชมป์เอ่อรวมปีเนี้ยค่ะสี่รายการที่ได้แชมป์
อืม
เอ่อเป็น แอล พี เจ สามรายการเป็น
อืม
เอ่อ แอล อี ที ก็คือ European หนึ่งรายการ
อืม อืม
ค่ะ
เอ่อมีอะไรที่พลาดพลั้งไปไหมในปีที่ผ่านมา
โอ้โหเยอะแยะเลยค่ะยุทธอย่าให้หนูลุเล่า
เอาไอ้นี่แหละที่คนอื่นเขาอาจจะไม่คุยเขาคุยกันเมื่อสำเร็จเท่านั้นสี่รายการสำคัญถูกไหม
<laughs> ถูก อ่ะสี่รายการที่แชมป์
ไอ้ที่สำเร็จ
อันที่สำเร็จ
อ่าซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
เพราะมันเหมือนพอปลดล็อกแล้วพรวดเลยทีนี้
ใช่ใช่
ไอ้แต่พี่ผิดหวังไม่ค่อยมีใครคุยนี่แหละ
มี มี
เยอะเลย
มีหนูได้แหละคุย
จริงๆชีวิตนักกอล์ฟนี่ผิดหวังส่วนใหญ่มากกว่าไหม
<laughs> มากกว่าค่ะมากกว่าอยู่แล้ว
ยังไง ไหนยกตัวอย่างสิประสบการณ์ในปีที่ผ่านมาที่มันมีผิดหวัง
โห อามีก็ major ก็มีค่ะ
อืม
แบบก็นำมาเอ่อ สองแต้มหลุมสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องไป
อืม
play off แล้ว play off เขาก็ เอออะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้อายุอาจจะไม่ได้ตามแต่ถ้าสำหรับนักกอล์ฟที่ตามก็จะแบบโหมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายที่เขาแบบ เอาจริงๆวันนั้นอะติ๊กถูกทุกอย่างเลยที่เราทำอะแต่ว่าแบบเขาดันมีเขาเรียกว่าโชคดีกว่าณแมตช์นั้นเขามีน่าจะมีโชคที่ดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกแมตช์หนึ่งก็
อืม เดี๋ยวก่อนจะไปอีกแมตช์หนึ่งไอ้แปลว่าทุกอย่างมันทำถูกหมดแล้ว
นำ ทำถูกหมดแล้ว
สุดท้ายมันมาตัดสินที่โชค
ใช่มันก็ต้องมีโชคอะอายุ
อืม
นักกีฬาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เอ่อเพราะว่าเขาแบบตกน้ำเลยอะค่ะแล้วเขาก็มาชิปเบอร์ดี้ลง
อืม
ตกน้ำแล้วก็ชิปลง
โอ้โห
<laughs> เขานะ
ใช่ คือ ไอ้มันเกิดขึ้นขนาดนั้นได้ต้องให้เขาแล้วล่ะ
อ่ะก็ไม่ไม่ได้
เอามันตกน้ำลงไปแล้วมันชิปบอดี้ขึ้นไปอีกเนี่ย
ถูกเวลาค่ะ
ถูกไหมไอ้เราเดียติ๊กถูกมาแล้วเนี่ย
ใช่เขาอะ แล้วก็ติ๊กถูกมาหมดแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
เอออารมณ์เวลามันเป็นอย่างนี้เรารู้สึกยังไง
ก็ณตอนนั้นพอหลุมนั้นนะคะที่เขาชิปเบอร์ดี้ลงอะหนูก็หนูว่าพัดคน คนหลังซะด้วยซ้ำ
อืมอืม
ณณภาษากอล์ฟบางคนอาจจะไม่รู้คือตอนนั้นน่ะก็ที่เขาตกน้ำมาหนูอะเป็นคนได้เปรียบ
อืมใช่
อ่ะพอเขาตกน้ำแต่เขาต้องเล่นก่อน
อืม
แล้วเขาตกน้ำเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ drop มาแล้วเขาก็ชิปลง แสดงว่าหนูอะปาฝ่ายเสียเปรียบแล้ว
<laughs> ใช่มันกลับกันแล้ว
<laughs> มันเก่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่หนูก็ยังทำได้อยู่ก็คือชิปไปแล้วก็พัตต์เบอร์ดี้เท่ากันอะไรเงี้ย
เออเออ อืม
แล้วก็ไปเอ่อ
คือแทนที่เขาเราได้แน่ๆเราเบอร์ดี้ชัวร์ชัวร์ ไอ้เขาเหนือกว่าเพราะเขาพลาดลงไปในน้ำแล้วมันจะกลับมาเท่าเราได้ยังไง
อ่า อ่าใช่
แล้วต่อไปนั่นแหละ
แล้วก็ต่อไปก็ ก็ไปยังไปเพย์ออฟอยู่เหมือนกันหลุมเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ตีเข้าไปแบบอาจจะไม่ได้ใกล้มากแต่เขาได้อีเกิล
อืม อืมอืม
แล้วก็แบบก็ชก็ชนะอะไร
อืมอืมอืม เอาเวลาเราอย่างนี้เนี่ยมันก็นักกอล์ฟเขาจะเก็บอารมณ์ได้ดีนะ ไม่ค่อยแสดงออกใช่ไหม
ก็แสดงออกหลัง <laughs> หลังออกมาจากสนามกอล์ฟ
แสดงออกยังไงบอกเบื้องหลังให้ฟังหน่อย
ร้องไห้อยู่แล้วค่ะแล้วเป็นเหลืออะไรอ่ะยุทธ
ร้องเลยเหรอ
ร้อง ร้องไห้อะค่ะร้องก่อนแก้ไขทีหลัง
คือ อันนี้ไม่มีใครรู้หรอก
อืม ก็น่าจะมีอยู่เนาะ
คือมันโอ้โหใช่ไหม
ก็น่าจะมีอยู่นะเพราะว่าทุกคนก็แบบ
อืม อืม
เอ่อก็ทุกคนจริงว่านะคนที่เชียร์มันก็
อืม
มันก็เห็นแล้วมันก็แบบโอ้แล้วแล้วแล้วน้องที่อยู่ข้างในจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็มี
อืม
อุ้ยอย่าเนี่ยค่ะเดี๋ยวอารมณ์มัน
ไม่บิ้วไม่บิ้ว
deep down
เอาวันนี้มันเป็นมันเป็นความสุขอยากจะอีกแมตช์หนึ่งตะกี้จะว่าอะไรต่อจำได้ไหม
อีกแมตช์หนึ่งอ๋ออีกแมตช์หนึ่งอะสี่
ที่รู้สึกผิดหวัง
putt
อืม
กาพูดเลยไปกันละ
เออสี่พัด
สี่ putt หนูว่าสี่ putt ก็เลยยื่นให้เขาไป
เออ
เหมือนแบบ
อันนี้คือยอม
อันนี้หนูว่าทำแต่หนูนำมาคือจริงๆถ้าออกเท่ากันอะค่ะถ้าออกเบอร์ดี้กับเบอร์ดี้เท่ากันอะ
อืม
หนูจะชนะ แต่หนูก็ออกแล้วหนูก็สี่
อืม
putt
อืม
แต่ว่านั้นก็แบบ <laughs> ก็งงเหมือนกันแต่ว่าก็มันมันก็สอนสอนเยอะดีค่ะหยุดว่าแบบเออไม่ว่าจะ
อืม
เป็นอะไรยังไงเก่งขนาดไหนก็วันหนึ่งก็พลาด ได้มนุษย์อะไรเงี้ย
เอาเป็นธรรมชาติของมนุษย์
เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยก็สอนก็สอนหนูเยอะเยอะมากๆนะแมตช์นั้นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมเอ่อความพ่ายแพ้ ก็เป็นแมตช์สอนเหมือนกัน
จริงๆความพ่ายแพ้สอนได้ดีกว่าตอนที่เราชนะ
อืม
นะนะเอ่อถ้าถ้าในมุมของหนูนะคะ
อืม อืม
อย่าคุยเยอะเดี๋ยวมันดีฟนะโยน
เอาไม่มันก็ต้องมีบ้างเป็นเกรดเป็นเกรด
<laughs> อ๋อโอเค ได้
อ่าเพราะฉะนั้น อ่าเป็นไงชีวิตปีที่ผ่านมาดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นค่ะ
อ่าหมายถึงว่าเทียบกับปีก่อนนะ
ไป
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมัน คือเป็นปีความเจ็บปวดที่มาคุยกับอาคราวที่แล้วเนี่ย
โห
ใช่ไหม
<laughs> อ่าอ่า
คือมันอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยวะ
ใช่ใช่
พอปลดล็อกปุ๊บปีที่ผ่านมาโอเคใช่ไหมชีวิตเปลี่ยนไหม
ดี ชีวิตก็ชีวิตก็ไม่ไม่เปลี่ยนค่ะดีหมายหมายถึงว่าจริงรู้สึกว่าจริงก็ยังทำทุกวันไม่คือปีที่แล้วมันอาจจะรู้สึกว่าในใน part ของนักกีฬาอาจจะรู้สึกว่าเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงรู้สึกว่าจริงก็ไม่มีวันไหนที่จริงรู้สึกว่าจริงรู้สึกไม่รู้สึกดีจริงรู้สึกอะ
อืม อืมอืม
happy ที่จริงได้ออกไปทำทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าชีวิต
อืมอืม
happy มากๆอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วก็ได้คำตอบว่าจริงๆชัยชนะมันก็ไม่ได้เป็นคำตอบของทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เออทุกวันนี้หนูก็ happy เหมือนก็เหมือนอายุนะคะหนูก็ต้องชีวิตเปลี่ยนไหมเปลี่ยนคือเราต้องไม่ทำงานแล้วหรืออะไรคะ
อืม
หนูก็ต้องตื่นมาซ้อมเหมือนเดิม ทำอะไรเหมือนเดิมซ้ำๆเดิมๆซ้อม putt ก็ซ้อมเหมือนเดิมชิปก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้น
ยังไม่มีวันไหนที่เบื่อใช่ไหม
<laughs> ยัง
มีวันไหนที่เบื่อยัง
มีอยู่แล้วค่ะวันที่แบบขี้เกียจเนี่ยมันไม่ได้เบื่อแต่มันขี้เกียจ
เฮ้ยมีเหรอขี้เกียจมีเหรอ
มีทำไมจะไม่มีมีอายศพี่อะ
แล้วมันซ้อมนักกอล์ฟมันก็จะซ้อมซ้ำๆน่ะ
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นกิจกรรมการซ้อมที่โคตรน่าเบื่อเลยพูดตรงๆนะ
อ่ะแล้วถามว่าหนูชีวิตหนูเปลี่ยนไปยังไงหนูก็ต้องมาซ้อมอะไรที่น่าเบื่ออย่างนี้เหมือนเดิม
อืมคือมันอยู่ที่เดิมอ่ะ
ใช่ก็ซ้อมซ้อมเหมือนเดิมอาจจะซ้อมดีแบบอาจจะซ้อมรูปแบบใหม่แต่มันก็คือการซ้อม
วนลูปอ่ะ อืม อืมอืม
เออก็ตื่นมาซ้อมแบบวิ่งตื่นมาซ้อม
อืม
ตื่นมาแล้วก็ตอนเย็นฟิตเนสกินข้าวนอนเหมือนเดิม
อืม อืมอืม
<laughs> เออชีวิตหนูก็อยู่อย่างเงี้ย
ก็เหมือนอาก็มาจัดรายการอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอาก็เหมือนหนูก็เหมือนอาก็อาทำงานกี่ชั่วโมงต่อหนึ่งวันหนูก็ทำงานอย่างนั้นแต่หนูแค่เปลี่ยนสถานที่ทำงานไม่เหมือนอาแค่นั้นเอง
อืมอืมอ่าตั้งเป้าปีนี้ต่อไปไว้ยังไง
เอ่อก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเป็นพิเศษค่ะจินว่าสิ่งที่จินอยากได้มันก็
อืม
ส่วนใหญ่มันก็ในปีนี้มันก็แบบเป็นอะไรที่แบบคาดเกินคาดมากๆเลยค่ะแล้วก็ปี
อืม อืม
ต่อต่อไปอะไรเงี้ยจริงว่าเคยฝันว่าแบบอยากได้เมเจอร์สักสักครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สักสองครั้งก็ได้ <laughs> สามครั้งก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าแต่ว่าก็
เออสามไปเลยสามไปเลยตั้งเป้าไว้สูงไว้หน่อย
นะจะมาณวันไหนก็เป็นเรื่องของของของเวลาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของจังหวะ
อืม
แบบ timing อะไรเงี้ยหนูว่าใช่ค่ะ
อืมอืม คิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
มันยากนะคะเพราะเมเจอร์มันมีห้าครั้งต่อปี
ใช่ อืม
แล้วก็สนามมันก็จะยาก
อืม
ผู้เล่นมันก็จะแบบ tough ขึ้นคือแบบเมเจอร์มันพลาดได้น้อยมากๆเลยค่ะ
อืมอืม
คือแบบทุกคนแบบก็รอแบบคือกอล์ฟมันเป็นกีฬาที่ยากตรงที่แบบ พลาดแบบ สมมุติคุณนำอยู่แต่คนรอประมาณร้อยกว่า <laughs> หนึ่งร้อยกว่าคนที่รอนะณวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะณวันที่แบบเออแบบพอเราเราพลาดมาคือแบบทุกคนก็พร้อมที่จะแทนที่อยู่แล้ว
อืมอืม อืมอืม ไปเลย อืม
ณณทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่อายุถามอะค่ะคือแบบมันพลาดมากกว่าสำเร็จไหม
อืม
อ่ะหนูให้นับว่าหนูได้แชมป์สี่ครั้งปีที่แล้วแต่หนูแข่งไปยี่สิบครั้ง
อืมอืม สี่ต่อสิบหก
ยี่สิบเอ็ดครั้ง
เออ
แล้วหนูถามว่า <laughs> ชัยชนะไอตอนที่เราพลาดเยอะกว่าชนะหรือเปล่าก็อันนี้
ก็เป็นคำตอบ
ก็อันนี้ก็เป็นคำตอบ
แต่เป็นเป็นปกติอะนะ
มันเป็นปกติใช่ใช่ใช่
อืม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 ไม่ถึงเพราะฉะนั้นตั้งเป้าก็อย่างที่บอกไปแล้วสักสามเมเจอร์ไปเลย
โอ้อะ <laughs> อ้าวได้ค่ะอายุว่าอย่างนั้นก็หนูก็ว่าอย่างนั้นอะ
อ่ะแล้วต้องตั้งสูงไว้เอาถ้าได้มามานี่เลยนะ เดี๋ยวเลี้ยงฉลอง
ปิดเลี้ยงนะคะ
พาไปเลี้ยงฉลองใหญ่เลย
โอเค ได้อยู่แล้วไอ้ยให้อย่างนี้ได้
เอ๊ะเหรอเธอต้องเป็นคนเลี้ยงนี่เป็นแม่เศรษฐีนี
<laughs> เอาอีกแล้วอายุก็ถามหนูปีที่แล้ว
ฮะ เอาไม่อยากจะถามหรอกมันเป็นเรื่อง
ดีนะยังไม่มาบ้านอ่ะหน้าบ้านยังไม่เจอ
อะไรนะ
<laughs> ยังไม่เจอหน้าบ้านอายุอุตส่าห์ออกไปกลางรายการ
คืออะไร
สรรพากรเลยค่ะ
นี่เฮ้ยถ้าสรรพากรมาจ้อง
ไม่มารอหนูหนูจ่ายภาษีไม่กา
ไม่ เอ่อสรรพากรต้องรู้ไหมว่าใครทำเพื่อชาตินะ
อืม
ฮะ
จริง
เอาจริงๆถ้าวันนี้ติดต่อมาบอกพี่
อายุจะเคลียร์ให้อะค่ะ
ไม่
อ้าว
ฮะ พี่ก็จะเอามาบอกประชาชนว่าขณะนี้ แต่จริงเอากีฬากอล์ฟมาเป็นระบบนี่เราแย่เล่น
ใช่หนูไม่เป็นระบบอยู่แล้วอันนี้ล้อเล่น
มันเป็นระบบมันมีมาตรฐานมันมีกฎเกณฑ์ของมันปกติว่าทำ
จ่ายแบบ
ใช้ชีวิตในต่างประเทศในเวลากี่เดือนในรอบปี
ใช่ใช่ใช่
รายได้จากไหนมันหักภาษีที่โน่นอะไรยังไงมันมีกระบวนการ
ใช่ใช่ใช่หนูหักภาษีอเมริกา
เนี่ยเล่นเข้าไปแย่เขา
ล้อเล่นไง
ชอบล้อเล่นกับสรรพากรเหรอ
<laughs>
ไม่กีฬากอล์ฟมันมีมาตรฐาน
ใช่
กฎเกณฑ์มันเป๊ะมากเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าถูกไหม
ยังไงก็
ไม่ วันนี้ขอบคุณมากที่มาแสดงความยินดี
ขอบคุณค่ะ
มาให้เจอมาอัปเดตกันหน่อย สวยขึ้นไหม รู้สึกตัวไหม
ก็พยายามค่ะ
คนเราต้องพยายามสวยเหรอ
พยายามให้มันดูดีตลอดเวลาเพราะว่าลุคหนูเวลาถ้าหนูไม่ทำอะไรหนูก็ไม่ไม่ทำอะไรเลยอะหนูไม่แต่งหน้าหนูแบบรองเท้าแตะหนีบ แบบคอกลมกางเกงยีนขาสั้น ไปทุกที่อะ
เหรอ
หนูชิลมาก <laughs> หนูก็เลยพยายามคนจะจำไม่ได้เลยนะคะถ้าถ้าลุคนั้นอะ
<laughs> อืม จริงเหรอ ฮะ
จำไม่ได้เลยถ้าลุคแบบข้างนอกเลยอะเพราะหนูเซอร์มาก
มีเวลาไปเซอร์เหรอ
มีค่ะยศ
ฮะ
มีค่ะ
เออยังไงอาก็จำได้วันไหนแต่งตัวมาเดินผ่านให้ดู
อ่าลองเดี๋ยวลอง
ลองดู อ่ะ อ่าในฐานะที่ผมอาจจะไม่เป็นแฟนกีฬากอล์ฟแต่ว่าเป็นแฟนนักกอล์ฟ หลายคนตั้งแต่หลายรุ่นที่ผ่านมา คือผมไม่เล่นกอล์ฟไม่เป็น เล่นกอล์ฟไม่เป็นสอนได้ไหม
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะอายุเนี่ยอายุบอกว่าอายุจะไปลอง
คือมันเป็นกีฬาที่ใช้เวลา
<laughs> ก็จริง
ถูกไหม
นี่หนูใช้เวลามาสิบกว่าปีแล้วหนูก็อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่สมมติจะไปเล่นกอล์ฟเนี่ยต้องไปตั้งแต่ตีห้าหกโมงถูกไหม
ไม่ขนาดนั้น อายุอยากร้อนกลัวร้อนไหมคะ
เอาไม่กลัวก็ได้ไปได้ตอนไหน
ก็ไปได้ทุกตอนเลยถ้าไม่กลัว
เอาไปออกรอบทีนึงกี่โมงกี่ชั่วโมง
ออกรอบทีหนึ่งก็ ไม่อายุก็อย่าเพิ่งไปออกรอบอุ้ยอายุต้องไปออกรอบตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะค่ะ
สมมติว่าถ้าเล่นมันก็ต้องถึงวันหนึ่งที่ออกรอบถูกไหม
ถ้าไปตั้งแต่ครั้งแรกนี่ปกติคนปกติอาจจะสี่อายุอาจจะเป็นหกเจ็ด
คือเอาไม้มาเอามาฟาดเลย เห็นว่าชรามากใช่ไหม
<laughs> เอามา ไม่ใช่มันยาก
คนอื่นเขาสี่ชั่วโมงนี่เป็นหกชั่วโมง
มันยาก
เอาเดินคานไปหรือยังไง
<laughs> ไม่ใช่มันยากมันไม่ใช่
มันยากคือ
มันจะตีไม่โดนลูกเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ไปสนามใดก่อนไปสนามใด
ไปสนามได้ก่อน
ไปไปลองตี
อ๋อกลัวว่าออกรอบแล้วไปตีไว้โดนลูก
ใช่แล้วเดี๋ยวก้นหลังจะคอมเมนต์
กว่าจะโดนลูก ฮะ
เดี๋ยวก้นหลังจะคอมเมนต์หน้า
กลัวหลังจะเขม็มหลังจะไปสักที
ใช่อะไรจะไปตอนนี้
เอออ่ะ
เดี๋ยวกลัวไม่ไม่ไม่คุ้มค่าออกรอบนะคะ
อืม เอาเถอะ จะให้ไปเล่นไหมเนี่ย
ไปเล่นได้แต่ว่าไปสนามใดก่อนไงคะอายุ
อืมอืมอืมได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกันมีเวลาว่างสอนหน่อยนะ อยากได้เคล็ดลับแชมป์อ่ะ
และอายุจะไปเป็นแชมป์เลยเหรอคะ
เคล็ดลับแชมป์ไม่ได้บอกว่าจะเป็นแชมป์
อ๋อ
เคล็ดลับแชมป์อ่ะวันนี้ขอบคุณมากที่มาอัปเดตแล้วก็รวมถึงมาสวัสดีปีใหม่กัน
อ๋อใช่ใช่
เอ่อวันไหนว่างไปทานข้าวกันเดี๋ยวนัดปูคณะไป
ยินดีค่ะ ยินดี
อ่ะทีนี้อยากจะให้พูดกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งอ่ะกล้องไหน
<laughs>
อ่ะท่านผู้ชม ผมถือว่านี่คือนักกอล์ฟที่คนไทยเราภาคภูมิใจ เขาจะมาบอกกล่าว อยากให้พูดกับพี่น้องประชาชนที่ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นแฟนกีฬากอล์ฟซึ่งติดตามอยู่แล้วและคนที่ไม่ได้เล่นกอล์ฟ ไม่ได้ดูกอล์ฟแต่รู้
อืม
เขาภูมิใจเธอมากรู้ไหม
ทราบค่ะพอทราบค่ะ พอทราบ <laughs> ค่ะโห
อ่ะเชิญ
ยากเลยจริงๆก็ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่หนูก็คือเป็นนักกอล์ฟแต่ว่าในใน part ของนักกีฬาเนาะจินว่ามันก็
อืม
มีทั้งแบบ แพ้มีทั้งชนะมันมันเป็นเรื่องปกติของกีฬาจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบ สนับสนุน ทั้งจีนทั้งนักกีฬาไทยทุกคนดีกว่าช่วงนี้ก็ช่วงซีเกมด้วยเนาะ
อืม อืม
ที่ที่แบบ สนับสนุนพวกเราทุกคนมาตลอดแล้วก็คอยเชียร์คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องบอกว่านักกีฬาแบบกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากมากๆค่ะสำหรับนักกีฬาเพราะว่าแบบเขาทั้งเหนื่อยเขาต้องมีผิดหวังเขาแบบคนดูร้องไห้ผิดหวังแล้วนักกีฬาเองก็ก็หนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะณวันหนึ่งที่เขาสำเร็จนะวันหนึ่งที่เขายังยังเล่นอยู่ก็อยากให้ทุกคนคอยเคียงข้าง นักกีฬาทุกๆคนไปก็ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยค่ะ
โอ้พูดดีมากเลย
นะใช่ไหม
พูดดีจริงๆนะ
เดี๋ยวหนูจะมาอยู่ข้างอ่ะถ้าหนู retire แล้วอาจจะรับหนูมาตรงนี้ป่ะคะ
ไม่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเลิกเล่นกอล์ฟ
<laughs> หนูมา
อาชีพ
ประกาศ
มาจัดรายการด้วยกันไหม
ได้เลย
โอเคตามนั้นเราตกลงจับเบอร์
ตื่นตื่นกี่โมงอะ
นี่ไง
<laughs> อะไรกี่โมงเรื่องเล่าเช้านี้อ่ะ <laughs> มันตื่นเช้า
หรือจะไปจัดรายการเรื่องคึกคืนคืนนี้ไหม
อ๋อโอเคถ้าคืนก็ว่าได้
เดี๋ยวตั้งรายการให้เฉพาะเลยคุณวิบูลย์อยู่ที่เนี่ย อ่าถ้าเกิดเขาพร้อมจะมาจัดรายการยินดีไหม
แต่ต้องมีพี่ด้วยนะครับ ครึกครื้นคืนนี้
อ่าคุยข่าวกันแบบสนุกสนุก
<laughs> เอาได้เลย
อ่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้อ่ะพี่ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน เดลี่แซนด์วิชฟาร์มเฮาส์พร้อมทาน สอดไส้รสต่างๆ คือเดลี่แซนด์วิชไส้ไส้กรอก pink sauce หมูหยองมายองเนสและไส้ทูน่ามายองเนสไม่มีไขมันทรานอร่อยพกพาสะดวก มีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ สั่งออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอดฟาร์มเฮาส์ไทย สั่งร้อยบาทขึ้นไปส่งฟรีทั่วประเทศกินข้าวหรือยัง
เอ่อกินมาแล้วแต่กินอีกได้ค่ะ
จะกินอะไร หยิบเลยเลือกเลยเอาอะไร
อ๋อ
อันนี้ pink sauce อันนี้เป็นทูน่ามายองเนส
อายุชอบอันไหนคะ เอาอันนี้เอาหมูหยองมายองเนส
อ่า หมูหยองมายองเนสอ่ะขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามครับสวัสดีครับ เพลง
ไม่ร้องไม่ร้องรันขึ้นแล้วแต่ดึงดึงดึงทุกคนไปกินข้าวแล้วค่ะ
กลับมา จีนจีน จีนร้องเพลงร้องเพลง
ไม่เอาอายุทำไมอายุต้องร้องเพลง
อยากฟังเสียง
อายุถ้าหนูร้องเพลงอ่ะมันจะ มันจะไม่พิเศษเพราะอายุถ้าดูคนร้องเพลงแต่หนูเป็นคนเดียวที่ทีมงานยังบอกเลยหนูรอดไปจากอายุด้วยการไม่ร้องเพลงหนูพิเศษละ
อืม โอเคบอร์ดที่จะมาจัดรายการคู่กับผมสวัสดีครับ